เกี่ยวพันนั่นแหล้วเพราะว่าอยากได้ตัวดีนำแน่ว่าซั่นโอ้ยมันบ่ยากหรอกตัวดีนะว่าซั่น
ป้าโท
เออเอาตัวนี้ละไปก่อนไปว่าซั่น
เอาตัวนี้ไปก่อน
เออ เอา794นี่ไปโลดว่าซั่น
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อสัปเหร่อศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ เอาวันนี้ มาตามคือเก่าพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมากะ หลุดแต้มเดียว ปู่ให้52พี่น้องเนาะ ออก ปู่ให้53ออก52ซื้อแต้มเดียว เป็นจังไดพอ ที่ว่าได้สามตัวมาแล้ว
มาแล้วแล้วมาแล้วเมื่อคืนนี้นะมาเขาแล้ว
มาเมื่อคืนนี้
หันแต่ว่าต่องวดอันมาให้สองตัวไว้แม่นบ่พอ
มาให้สองตัวไว้64
โอ้64
เออ64ก็ไว้อันเลขล่างนะ
เน้นล่างพร้อม
เออเลขบนนะคือเพิ่นมาให้เมื่อคืนนี้คือว่า794
เอ้า
สามตัวนะ มาให้เมื่อคืนนี้ นี่แหละตัวที่ให้มีเท่านี้แหละว่าท่าน มี794นี่แหละว่าท่าน
โอ้ก็ซ้ำตัวเดียวกันนี่เนาะพอเนาะ
ซ้ำตัวเดียวกันกับเลขล่าง
เพราะว่า64 94กับกันไว้ให้แล้วพี่น้องเนาะสำหรับต่องวด
มันตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าผิดไว้หัวไว้หางเท่านั้น
โอ้แฮงหน่อยคักแล้วงานนี่
เออ แต่ว่าเราว่าน่ะมีเท่านี้ละว่าท่าน แต่ว่าจังว่าฮอดมือมากกับจังถามกันไหมว่าท่าน
อ่า
มันบ่ทันใกล้มือดอกเอาไปซะก่อนว่าท่าน
เลขฝันเพิ่นเมื่อวานเลขกองสลากพอ
เลขตัวนี้น่ะ
มาแต่ไส
มาแต่เพิ่นไปเอามา
ไปเอามา
เออ ปู่เพิ่นไปเอา
โอ้
เพิ่นไปนั่งสมาธิเอา
โอ้
บัดนี้ก็เลยว่าเราว่าน่ะก็เลย นี่ล่ะตัวนั่งสมาธิแล้วมันขึ้นนี่ว่าท่าน
โอ้ เพิ่นเลขไปนั่งขอเอาอีก
เออขอเอาอีกขอนำ
อ่ะ
เสด็จเพิ่นว่าท่าน
โอ้
เพิ่นก็เลยให้มาเท่านี้ล่ะคือ794เด้อว่าท่าน
ป้าโทษ
แต่ว่าให้พากันไปหาไว้
อ่ะ
ท่าน ไปทราบมันสิบ่ได้นำเขาว่าท่านละวาน
เอ้าผู้ใดซ่าเสียใจตัวนี่
เสียใจเรียกตัวนี้นะ
อ่ะ โอ้แสดง
เรียกตัวนี้มันมาอยู่แล้ว
โอ้แสดงว่ามีโอกาสอันมีโอกาสดัง
มีโอกาสอยู่แล้ว
อ่า
ชุดนี้ล่ะ
สิไปหาสุดท้ายหมู่บ่ทันแท้
บ่ทันแท้
อืม
9449นี่มันจะมาแห้งอยู่
ครับผม
เก้ามาแห้งก็
โอ้
เดี๋ยวนี้นะ
โอ้
แล้วว่าน่ะเก้ามาแห้งเด้องวดนี้ว่าท่าน
ครับผม
แล้วบอกว่าท่าน
อืม โอ้ 94
มาเมื่อคืนนี่บ่คะนี่
มาเมื่อคืนนี่พี่น้อง หลังวันพระอันตัว
หลังวันพระแล้วเพิ่นมา
โอ้จ้ะ
เพราะว่ามาให้ต้องเอาไปฟังเมืองสะกอนเด้อ64เน้นล่าง
เน้นล่าง
แต่ทีมงานทางช่องก็เขียนให้64 94พี่น้องกันไว้ แต่ว่ามื้อนี้มาให้3ตัว บ่ต้องกันยากของแท้เลย เลขเพิ่นไปนั่งขอเอาที่พอ
นั่งขอเอา นั่งขอเอานำพระอินทร์เพิ่นว่าซั่น
หือ
ขอนำพระอินทร์เพิ่นชุดเดี๋ยวเมาลงมาเพิ่นให้ว่าเพิ่นลอยมาว่าซั่นเถาะ
โอ้
ลอยมาแล้วบัดนี้ปูนก็ได้เห็นเห็นก็เลยเชิญเพิ่นลง
โอ้อัญเชิญลงมาเลย
เชิญพระอินทร์ลงมาพระอินทร์ก็เลยเชิญอยู่เชิญได้จังลงมาหาเรา
ครับผม
มาก็ถามกันว่าสิจังไดเรียกอิหยังเรียกเฮ็ดหยัง
มีธุระหยังที่เอิ้นลงมา
หยังเกี่ยวพันอิหยังกับอาตมาเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
เกี่ยวพันนั่นแหล้วเพราะว่าอยากได้ตัวดีนำแน่ว่าซั่นโอ้ยมันบ่ยากหรอกตัวดีนะว่าซั่น
ป้าโธ่
เอาตัวนี้ล่ะไปก่อนไปว่าซั่น
เอาตัวนี้ไปก่อน
เอา794นี่ไปโลดว่าซั่นแต่ว่าซ่าบ่ได้เด้อว่าซั่นเพิ่นบอกพระอินทร์เพิ่นบอกวางจัน
โอ้
บอกปู่มาน่ะปู่ก็เลยมาบอกต่อ
ครับผม โอ้เลขพระอินทร์เลขเทวดา
เลขเทวดาเลขตัวนี้นะ
อ๋อมาจากเฟื่องฟ้าเลย
ชุดเดี๋ยวเมามาว่าซั่น
โอ้โห
ที่เก่งแท้ซั่นนี่
เออ
แต่ว่ามันอยู่สูงมันก็สิเป็นเลขบนนั่นล่ะที่
โอ้มาแต่เทิงๆมาพอเนาะ
คนหอเต้คนหอเต้
หอมาเลย
ที่สำคัญก็ได้3ตัวพร้อม
สามตัวพร้อมเพิ่นให้เท่านี้ล่ะ
794 497เป็นนั่นพี่น้อง ไปกลับ
แล้วแต่สิเฮ็ดเอาเอง
อ่า
ปู่บ่บอกแนวหมู่นี่ บอกแต่ตัวตรงๆไปโลดแล้วแต่สิเฮ็ดเอาสิเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดสิปิ้นท้องนอนหงายก็เฮ็ดเอาโลด
อ่า
เพราะว่าบอกเพิ่นบอกมาซ้ำนี้ก็เลยบอกซ้ำนี้ แต่ว่าเพิ่นก็บอกไว้อยู่เอาตัวนี้ไปก่อนเพิ่นก็ว่าอีกอยู่
ครับ
แต่กองสลากบ่ทันได้เข้าไป
อ่า
ใกล้มื้อเพิ่นจังสิเข้าไปว่าซั่นว่าน่ะวันที่15นี่ล่ะสิเข้าไปให้ว่าซั่น
โอ้
สิเข้าไปคักๆล่ะ
วันที่15
อ่า
15
สิเข้าไปวันที่15สิเข้าไป
กองสลาก
กองสลากเข้าไปในน้ำหมู่พุ่นละมุนเข้าไปในน้ำหมู่พุ่นละงวดนี้ว่าสิบ่จ๋าๆซะก่อนสิมาให้คักๆอยู่ว่าซั่นระหว่างที่
เออ สิบ่ไปด้อมๆมองๆแถวประตูนะ
บ่คือเก่าเราไปคือเก่าเราก็ผิดเป้า
อ่า
แล้วว่าน่ะบาดนี้สิมุนเข้าไปเลยสิขอเขาเข้าไปแม่นบ่ให้เข้าไปสิเข้าทั้งหลังว่าซั่น
อ่า
เห็นปองเขาได้สามปองว่าซั่นแล้วว่าน่ะ
โอ
แล้วก็วางซั่นขึ้น อดสาเอาซะก่อน อย่าสิเครียดสิขมให้เด้อ ว่าหั่น โอ้ย บ่เครียดดอกปู่เอ้ย ว่าหั่นน่ะ เข้ามาโลด ว่าหั่น ก็รับผิดชอบอยู่ดอกว่าให้เลขบ่ถืก เอ้า มันใกล้เคียงอยู่นี่ล่ะปู่ว่า ให้ 53 มันออก 52 สิเฮ็ดจังได๋ซั่น ว่าหั่น ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้ ผู้เฮ็ดเป็นก็จังได้เนาะ ว่าซั่น ลาวก็ว่าอยู่
ครับผม
ลาวก็เว้าดีอยู่ดอก ลาวว่าสิให้แก้อยู่ แก้ก็สิแก้งวดนี้ล่ะ ว่าซั่น ลาวว่าน่ะ
โอ้
ให้คักๆอยู่ดอก แต่ว่าให้ไปกองสลากคักก่อนว่า กองสลากมันก็บ่ทันใกล้มือดอก เขาบ่ทันสั่งอีหยังดอก ลาวว่าจั่งซี้
ให้ไปเบิ่งก่อน ใกล้ๆก่อน อันกองสลากสิหมุนนี่ติ เขาต้องเตรียมพร้อมแล้วเนาะ
เออ วันที่ 15 แล้วสิเข้าไป ลาวว่าน่ะ
โอ้
เข้าไปบ่ได้ก็สิหมุนเข้าไป หมุนบ่ได้เขาขันได้ก็สิเข้าทางทางเมียบ้านก็สิเข้าทางหลัง ก็ว่าจั่งซี้
เฮ็ดทุกวิถีทางคือกัน
ที่เอาจนได้เอิ้นสองงวดนี่
เออ
ลาวว่าสิวนเอาจนได้
โอ้
มันสิเก่งมาแต่ไสว่าซั่น
เออ
หัวมึงสิทันหัวกูบ่ว่าซั่น ลาวเว้าขึ้น เออ แล้วซั่นก็ไปปู่เอ้ยว่าซั่น พิจารณาแล้วว่าซั่น ไปอย่าเขาจับได้เด้อล่ะว่าซั่น เขาจับเข้าคุกบ่เป็นท่าเด้อว่าซั่น ว่าให้
ติดคุกอยู่กองสลากบ่เป็นท่าเลยติ
โอ้ย หัวอึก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 วางซั่น
เออ
สู้หลาย ซั่นเฮาเว้าหยอกนำ
โอ้
แต่ลาวดีหรอก และชื่นบานอยู่ ปู่ก็ได้
ครับผม
แล้วก็มาเว้านำกันล่ะ
โอ้ พี่น้องเนาะ เลขพระอินทร์ให้มาพี่น้อง ลอยมาเทิงฟ้า ควักเอาเลย เตรียมม่นลงมาเลย
ม่นลงมาเลยแล้วก็ลงเลย
ครับผม
ลงแล้วมันอยู่สูงมันก็สิว่าตัวนี้ล่ะที่ว่า 794 ว่าซั่น ลาวก็บอกซ้ำสองเที่ยพุ่นล่ะ
เออ มันถือยากอีหยัง ท่านอยากได้อันตัวดีติ
เออ แล้วตัวดีสิยากหยังว่าซั่น
794
794 เลขล่างน่ะก็คือ 64 สองตัว ในว่าตามที่จริงมันก็เป็นเลขตัวเดียวกันนั่นละ
ตัวเดียวกันครับผม ครับ หัว
หัวขึ้นหัวลงเท่านั้น
แสดงว่ามีบ่หลายเลยพี่น้อง ไปตัดเอาเด้อ 64 94 74 มีแค่นั้น แค่มันตัดก็ได้ แต่ว่าก็คือต้องรอเบิ่งโค้งสุดท้าย
เออ จะรอเบิ่งโค้งสุดท้าย
ว่าปู่ไปกองสลากซะก่อน เขาเจ้าสิ บักปิงปองเขาเจ้าสิเอาตัวใดลง โอ้ แต่ว่าเลขพระอินทร์มาให้ก็พอแฮงอยู่นี่แล้วพอเนาะ
เออ มันก็คักอยู่ดอก นี่ก็ได้ แล้วก็ลอยมาคักอยู่ดอก เห็นเหยียบยุบๆมาแล้วก็เอื้อนโลด
โอ้
ลงมาก็มาถามก็ว่าสิมีหยังน้อ ต้องการหยังน้อ แล้วก็ว่าจะได้ตัวนี้แล้วก็เลยเพิ่นก็ให้ไปโลด บ่ได้เว้ายาก เพิ่นก็ให้เลย
ครับผม
ให้แล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิไปที่บ้าน เพิ่นก็ว่าไป ไปตัว ว่าเพิ่นก็ไป
โอ้
เข้าไปห้องเพิ่น เว้ากันเรียนเติบอยู่นะ มื้อคืนนี้ก็ได้
โอ้ มายามใดก็ที่พ่อ
เออ มายามใดก็เว้ากันยิ้มปุยปุยอยู่ มาชุดนี้ก็ยิ้ม นี่มาชุดนี้ก็ได้
ครับผม
ชุดก่อนนี่ก็ยิ้ม ชุดก่อนนั่นน่ะ ชุดมันออก 778 บอกว่า 78 บ่เลขล่างบอกว่า กับ 09
09 บน
ล่างเทิงบน
งวดน่ะให้ทั้งบนทั้งล่าง
เออ หน้าบูดมูยูมูยูว่านี่งวดนี้
โอ้
เครียดหลาย จะเครียดมาได้ไสบุ
เออ
ชุดนี้ยิ้มมา
เออ เอา
เขาเรียกอยู่หรอก
สรุปก็คือประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ มีเท่านี้แหละ
เอาพี่น้องเนาะ ได้สามตัวมาแล้วครับผม เอายกขึ้น ยกขึ้นเลย เออพ่อ เอา เลขพระอินทร์เอามาให้พี่น้องเนาะ สามตัว แต่สองตัวล่างก็คือตัวเดียว ชุดเดียวเม็ดเดียวเหมือนเดิม สามตัวเม็ดเดียว เลขพระอินทร์ให้มาแล้วพี่น้อง เทวดาละไปครับ เป็นบ้านอันนี้ก็ได้เนาะ
มันเฮาเอิ้นกับเทวดานะ
เพิ่นลอยข้ามมาพอดีติ ก็เลยม่นเพิ่นลงมาเลย
ข้ามมา
โอ้
เสียงเหยียบยุบยุบยุบมาก็ม่นลงก็เจิดลงเลย
โอ้โห
เจิดเลยก็ถามกันเรื่องแม่นหยังล่ะ ต้องการอิหยัง คือม่นลงจังซี่
โอ้ เพิ่นก็ได้ติ
เออ พระอินทร์เพิ่นว่าสิไปทางหน้า โอ้ บ่ต้องไปดอก ลงนี่ก่อนเด้อ แล้วเขาเลยเชิญลงเลย ลงมีหยังแล้ว ฉันว่าอยากได้ตัวดีนำแล้ว ซุมนั้นสิมาเอาว่าซั่น ซุมไหนล่ะ เพิ่นสิจ่อ
เด้อ
อีที่เพิ่นสิมาหาที่ว่าซั่น โอ้ย มันบ่ยากหรอก เลขคนนี้ว่าซั่น ละว่าน่ะ
ครับผม
เออ 794 เด้อ เอาไปโลด โอ้ แต่ว่าให้ไปซื้อไวๆ อย่าไปซื้อช้า มันสิบ่ได้นำเขาว่าซั่น เก้านี่มันมาแฮงเด้อ เพิ่นก็ว่าอยู่
โอ้ เก้ามาแฮง ติดเก้าเนาะพ่อเนาะ
ติดเก้างวดนี้
94 97 ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ 94 97 นั่นแหละ แล้วก็กลับหัวพร้อม 64 ได้ทั้งบนทั้งล่างพร้อม เอา กับมีประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
เท่านี้แหละ
เดี๋ยวจังมาตามให้
จังว่าตามไหม
ไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ใครที่ติดตาม
ตามไว้
พ่อสัปเหร่อครับผมเนาะ
บ่หลาย
เลขน้อยๆ พี่น้องเนาะ
หาที่ฮือฮาอยู่
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากตอนเอฟซีสุขุมทุกคนครับผม เอาเฮงๆ ปังๆ ทุกท่าน